เสียงเป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหม
เสียงโอเคค่ะเบสไม่ได้หนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพกพาสะดวก อันง่ายๆมันนิดเดียวอะค่ะ
สวัสดีครับ Idea for Life Channel นะครับ วันนี้นี่นะ ผมมีของเล่นใหม่นะครับ เป็นหูฟังไร้สายจะมา รีวิวให้ทุกคนดูนะ เนื่องจากว่าผมได้ตัวนี้มาใหม่นะ อยาก จะมาลองใช้แล้วก็บอกทุกคนนะ ทีเนี้ยลองใช้แล้วปรากฏว่ามัน work นะ ถือว่าโอเคเลยกับราคานี้ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาส่งอยู่ที่ 300 นะ ราวๆ 300 บาท แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆซื้อเนี่ยราคาอาจจะไม่ใช่ราคานี้นะ อาจจะอยู่ที่ 300 ถึง 600 บาท ก็ไปเลือกซื้อดูดีๆนะครับ สำหรับบางร้านเนี่ยเขาก็ราคาสูง ราคาต่ำไม่เท่ากันก็ลองเลือกดูนะ แต่ว่าชื่อรุ่นของเขาก็คือ TWS T11 นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ กลับเข้ามาที่สตูดิโอ บ้านๆนะครับ จะรกๆหน่อยนะ มีมดขึ้นด้วย ทุกคนครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือตัวหูฟัง TWS T11 นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นหูฟังไร้สายนะ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งหลังจากที่เราแกะออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยนะ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ เมื่อทุกคนแกะกล่องออกมา แล้วก็ดึงออกมาเลย นะ ข้างในเนี่ยมันก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็ตัวคู่มือสั้นๆนะครับ เนี่ยนะ สำหรับคนที่ <laughs> ไม่อยากอ่านเยอะๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวกล่องข้างในออกมาก่อน โอเค เมื่อเราแกะออกมานะ เราก็ ดึงพลาสติกที่หุ้มไว้ออกก่อน นะ แล้วก็ดึงออก เมื่อเราเปิดออกมาข้างใน มันก็จะมีตัวสำหรับ เอาหูฟังนะ มาใส่ที่ช่องข้างในเนี่ยนะ เวลาเราใส่ลงไป มันก็จะมีไฟขึ้นมา ที่ทุกคนเห็นไฟขึ้นมานี่คือไฟสถานะนะ ว่ามันกำลังชาร์จอยู่ มันสามารถชาร์จในตัวนะ ตัวมันเองอ่ะ ถ้าหากว่าชาร์จเต็มที่แล้วมันสามารถที่จะอยู่ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยนะ เขาเคลมไว้ 4 ชั่วโมงสำหรับคนที่ฟังเพลงนะ ดูจากภายนอกก็สวยเลยทีเดียว งานด้านนอกเนี่ยมันเป็นพลาสติกใสนะ ทำให้มองเห็นข้างในอ่ะ มันก็ดูเก๋ดีนะครับ เป็นอะไรที่เรียบง่ายดี และถ้าเรามาดูตรงนี้มันจะมีช่องไว้เสียบสาย USB นะครับ ก็คือตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นแบตสำรองได้ด้วยนะ นอกจากที่จะชาร์จหูฟังตัวมันเองแล้ว เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปชาร์จกับมือถือ เห็นไหมมันก็เป็นแบตสำรองในตัวนะครับ โดยตัวของเขาเองเนี่ยมันมีความจุของแบตภายในนะอยู่ที่เท่านี้นะครับ 1,800 มิลลิแอมป์ก็เท่ากับแบตมือถือดีๆก้อนหนึ่งเลยเนี่ยนะ เวลาเราออกไปข้างนอกเราก็เอาไป ชาร์จตัวหูฟังได้เอง แล้วก็ชาร์จมือถือของเราได้ด้วยนะครับ สำหรับรูเนี่ยมันเป็นรู USB Type C เวลาที่เราจะชาร์จตัวกล่องของเขาเนี่ยนะเราจะต้อง ใช้หัวที่มันเป็น USB Type C นะครับ แล้วเราก็นำไปเสียบปลั๊กชาร์จเวลาที่กล่องชาร์จเนี่ยไฟมันหมดนะ ตัวนี้มันเป็น headphone นะเป็น wireless เวอร์ชัน V5.0 นะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย ตัวนี้เนี่ยมันทำงาน รองรับการฟังเพลง 4 ชั่วโมง แล้วมันก็บอกว่า support กับอุปกรณ์อะไรบ้างนะซึ่งอุปกรณ์เนี่ยผมลองเอาไปใช้กับ iPhone Samsung Huawei Oppo นะได้หมดนะไม่มีปัญหาอะไร สามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อกันได้ และตัว แบตเตอรี่ภายในนะของตัวหูฟังด้านในนะของตัวเนี้ย เนี่ยนะมันแบตเตอรี่ด้านในเนี่ยมันมีความจุอยู่ที่ 50 มิลลิแอมป์นะ 3.7 โวลต์เยอะไม่เยอะก็เอาตามที่เขาเคลมมานะ 4 ชั่วโมงแต่ว่าผมลองฟังดูแล้วเนี่ยมันได้มากกว่า 4 ชั่วโมงนะครับถ้าหากว่าเราฟังฟังหยุดหยุดฟังฟังหยุดหยุดนะแต่ถ้าหากว่าฟังยาวเนี่ยก็อาจจะได้ที่เขาเคลมมานะว่า 4 ชั่วโมงแต่ว่าผมลองฟังแล้วมันเกิน 4 ชั่วโมง เราก็มาดูรายละเอียดคร่าวๆนะมันเป็น Quick Match ก็คือมันเชื่อมต่อเร็วอันนี้มันเชื่อมต่อเร็วนะผมลองแล้ว พอเป็น รุ่นที่มันเป็น 5.0 เนี่ยมันจะ เชื่อมต่อเร็วนะแล้วก็การ delay เนี่ยแทบจะไม่มีเลยคือแทบจะไม่รบกวนอรรถรสในการฟังเราเลย สำหรับตัวนี้มันใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติคร่าวๆเท่าที่ผมลองฟังดูนะครับ ตัวคุณภาพเสียงตัวนี้ มันก็โอเคนะเสียงเนี่ยมันแยกกันเลยทีเดียวละแยกซ้ายแยกขวานะก็สมกับราคาของเขานะค่าตัวของเขา สำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยมันก็เชื่อมต่อง่ายๆเลย เราก็แค่เปิด ตัวบลูทูธของเราขึ้นมานะครับ เนี่ยนะการเชื่อมต่อ เปิดไปที่บลูทูธ ตัวนี้เราก็ต้องเปิดนะครับเวลาเปิดเราก็กดค้างไว้สัก5วิ นะ5วิแล้วมันก็จะขึ้นไฟกระพริบแบบนี้มา จากนั้นมือถือของเรามันก็จะค้นเจอชื่อของมันก็ T5 เราก็กดไป แค่นี้มันก็ จับคู่ได้แล้วนะครับถ้าเป็น Wireless 5.0 เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะเชื่อมต่อเร็วมากหลังจากนั้นเราก็เปิดฟังเพลงฟังอะไรของเราไปนะ สิ่งที่ผมประทับใจคือมันเชื่อมต่อเร็วแล้วก็เสียงเนี่ยมันไม่ delay นะถ้าใครบอกว่าแทบจะไม่ delay ผมว่ามันไม่ delay เลยดีกว่านะเสียงคือมันปกติมากเลยสำหรับตัว Wireless เวอร์ชัน 5.0 เนี่ยนะ เท่าที่ผมลองฟังแล้วคุณภาพเสียงถือว่าโอเคนะอันนี้ ถ้าเต็ม 10 ผมให้ 7 ขึ้นไปนะ ถือว่าเสียงเนี่ยฟังได้เรื่อยๆเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปทดลองตอนที่เราใส่ไปวิ่งกันนะว่า มันจะหลุดไหมมาเดี๋ยวเราไป ลองให้ดูกันเลยนะครับ
น้องพี่ขอสัมภาษณ์หน่อย
ค่ะอยู่ชื่อนิวค่ะอยู่ม.4 ค่ะ
มาทำอะไรครับวันนี้
มาปริ้นงานค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอให้น้องช่วยลองฟังหูฟังหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เสียงเป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหม
เสียงโอเคค่ะเบสไม่ได้หนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพกพาสะดวก อันง่ายๆมันนิดเดียวอะค่ะ
แล้วเรื่องการเชื่อมต่อล่ะ
เชื่อมต่อไวค่ะ
ต่อไวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดท้ายเลยถ้าจะซื้อจะซื้อเพราะอะไร
เพราะสีค่ะสีสวย
สีอะไรชอบสีดำ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณน้องนิวมากนะครับ ทุกคนครับได้ยินไหมครับโลโล ต่อมานะเดี๋ยวผมจะใส่หูฟังตัวนี้แล้วก็วิ่งจ็อกกิ้งไปด้วยนะว่าหูฟังเนี้ยขนาดวิ่งเนี่ยมันจะหล่นออกจากหูหรือเปล่าต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ชอบที่จะยัดหูฟังเข้าไปในรูหูนะเพราะว่าเสียงมันจะอื้อผมจะใส่แค่พอให้มันอยู่ก็พอนะเนี่ยนะใส่แบบนี้นะแค่พอให้มันอยู่ก็พอไม่ได้ไปกดอะไรมันแรงนะ เอาแค่นี้พอแล้วเราจะลองวิ่งทดสอบดูนะครับสำหรับคนที่จะเอาไว้ใส่ตอนที่นั่งอยู่เฉยๆนั่งทำงานสบายๆหรือว่าเดินนะเดินออกกำลังกายอันนี้ยืนยันนะครับไม่มีหลุดแน่นอนหูฟังมันเกาะอยู่นะแต่ว่าถ้าหากว่าเราวิ่งออกกำลังกายล่ะคนที่จะซื้อสำหรับไปวิ่งออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยครับ มันหล่นน่ะ <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยหล่นแล้ว ผมใส่ ต้องบอกกันนะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใส่เข้าไปแน่นนะผมไม่ชอบที่จะกดเข้าไปแน่นๆเพราะว่า มันอึดอัดผมจะใส่แค่พอหลวมๆนะแล้วปรากฏว่าถ้าใส่หลวมๆอะวิ่งแป๊บเดียวมันก็หลุดเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองกดเข้าไปแน่นๆบ้างนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบใส่เข้าไปแน่นๆน่ะถ้าเรากดเข้าไปแน่นๆเนี่ยมันจะหลุดไม่หลุด มาเดี๋ยวไปวิ่งกันต่อนะ เหนื่อย <laughs> ไม่หลุดนะ เหนื่อยก่อนเหนื่อยมาก <laughs> เพราะฉะนั้นให้ทุกคนไปตัดสินใจเอาเองนะว่าที่ผมทดลองให้ดูเนี่ย มันเป็นยังไงนะ เชื่อว่าทุกคนคงจะสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้จากข้อมูลที่ผมให้ไปนะแล้วก็ลองวิ่งลองทดสอบต่างๆให้ทุกคนดูนะครับ
ท้ายคลิปนี้ผมหวังว่าทุกคนคงจะได้ไอเดียดีๆนะไปเป็นข้อมูลในการค้นหาหูฟังไร้สายดีๆสักเส้นหนึ่งเอาไว้ใช้ที่ทำงานที่โรงเรียนหรือว่าที่ที่เราทำกิจกรรมต่างๆสำหรับวันนี้ Idea for Life Channel สนับสนุนให้ทุกคนมีไอเดียก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย